ทบใส่กันดิล่ะ เป็นจั่งใด
หืม
อืม
หืม กรอบทุกคำ อือหือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเบียร์กับหนุ่ยค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำงูเขียวค่ะ พี่น้องค่ะ
เฮ้ยเป็นตาย้านแท้งูเขียวพี่น้องงูเขียว
ตำงูเขียวตำงูเขียว ผักงูเขียวเขาเอิ่นพี่น้องจ้า
บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง
ครั้งแรกนะคะกำลังฮิต
เทื่อแรก
มาจ้าพี่น้องจ้าจวดๆจ้าเป็นตาแซ่บเขาบอกว่ามันกรอบ
เห็นเขาเจ้ากินหลายๆ
ปา
พู้นน่ะ
ดอู้ย
บ่ตัดนะเอาทีละเส้นสองเส้นล้วน
แม่นบ่
เบิ่งมันเป็นจั่งใดเบิ่งกันนะ
อู้มันก็ยาวอีหลี
เส้นบ่ยาวก็มีเด้อนะ
บ่
ทบใส่กันดิล่ะ เป็นจั่งใด
หืม
อืม
หืม กรอบทุกคำ อือหือ กรอบมาก เป็นไง <laughs>
บักหุ่งพี่น้อง
มันส้มตำเหรอ
ก็บักหุ่ง
บ่
เหมือนมะละกอ
อ่ะแกะมา
อืม
ครับหมู มาจากแซ่บๆจ้ะ ถามว่ามีรสชาติบ่ไม่มีรสชาตินะคะเหมือนเหมือนเส้นเหมือนส้มตำเนาะ แต่กรอบกว่ากรอบกว่าส้มตำ
อืม
ใส่กุ้งมาพร้อมจ้ะพี่น้อง อืม
ตำงูเขียวกุ้งสดพี่น้อง
พี่น้อง ใส่กุ้งลงไปอะแซ่บ เพราะว่ามีรสชาติ
ครับครับ
อืม
บักหุ่งแท้ๆนี่แหละพี่น้อง
อืม อืม
เป็นเส้นแนวนี้พี่น้อง เนื้อบักหุ่งยาวเพิ่นขูดเอาบ่ <laughs> แต่ว่าเขาเจ้าเอิ้นอีกอันหนึ่งว่ากงฉ่ายแม่นบ่
อืม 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 แซ่บอยู่เลย
บักหุ่งยังวะ
อืม แซ่บอยู่อ่ะ วะนั่นก็กรอบโพดกรอบคู่คำ ยำไปคำไหนคือกรอบอ่ะ กรอบจริง
กินแล้วความรู้สึกคือยัง ความรู้สึกเหมือนกับเอามะละกอไปแช่ไปแช่น้ำแข็ง แช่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 น้ำเย็นนะพี่น้อง
อือ
แต่มันกรอบ
อืม กรอบแห้งอุ้ยอร่อย อืม
เนี่ยผมว่าผักลวกบ่ผมว่า
อืม แช่น้ำไว้ เดี๋ยวแค่ประมาณ ชั่วโมงเดียว
บ่
คือมันจะมาแบบแห้งๆ มันจะมาผักมันจะมาแบบแห้งๆทุกคนมึง ผักงูเขียว มันก็เงาๆคือคือกันหน้าพี่น้องสีเขียว หืม หืมต้องลอง
หืม
เนาะ อืม อร่อย
คันผักทั่วไปสิบ่กรอบปานนี้นะ
อืม
พี่น้องครับ
ผักทั่วไปที่ประกอบเป็นจ้ะ ตำใส่กุ้งอร่อยนะ
อืม
มันหวาน ผักจะไม่มีรสชาติ แต่กุ้งอ่ะจะหวานเนาะปลาเนาะ
อืม
อืม อร่อย เผ็ด สะใจ เขากำลังฮิตนะคะทุกคน เขากำลังฮิตเด้อพี่น้องนี่ เอามาผัดกินเลยบ่ฮะผัดมันสิกรอบบ่ฮะ
บกบ่ฮู้กัน กินเท่าแรกคือกัน
อืม อืม
ลดหุ่นก็ได้มั้งเนี่ยแม่นบ่
น่าจะนะ เป็นผัก
มันก็ว่าเป็นบักหุ่งแช่น้ำแข็งแช่น้ำเย็นเนี่ย กรอบๆ
ค่ะลุง เผ็ด
บ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะ
ฮะ
บ่เผ็ดบ่แซ่บ
<laughs> สมบอกเขาสั่งกินกันเนาะ
อืม มันเป็นเส้นมากเลย
อืม
มันเป็นผ่าเนี่ย มันบอกว่า
หืม
มันเป็นผ่าเนี่ยเนาะเส้นนั่นเนาะ มันเส้นมันเลยบอก
อืม
ไปค้นหาตรงเนี้ย
มันไม่เชื่อมาเลย
ประกอบดีฮะ อืม เผ็ดดีครับ
เนาะ เกิดจานแห้งมาเนี่ย
บ่หลุดน้ำ
งูเขียว <laughs> อืม ก็คือเนาะหางมันก็หน่อยๆแบบนี้ <laughs> อืม
คันมือไผบอกหั่นเป็นชิ้นซ้ำหง
อืม
เขาบอกหงเลย
เห็นคนจีนเขากินกันนะ
คนจีนคนจีนเขาเอามาทำอะไรกัน
ไม่รู้เหมือนกัน แต่คนไทยเราเอามาตำ
คนจีนก็ตำว่ะ <laughs> ผัดผัดคือมันจะกรอบดีนะผัด
<laughs> ผัดได้ไหม
ไม่รู้ ลองสั่งมาผัดดูเนาะ
อืม วะ อืมเผ็ด น้ำตาแตก
<laughs> กุ้ง
หืม
อืม พริกแห้งก็บอกพริกดิบเผ็ดดีขนาดพี่น้อง
อือฮึ
อืม
เอาเลย
หมดตัว แก้เผ็ด กุ้งมันดูดน้ำแต่ว่า
อืม มันเลยอร่อยเนาะ
ตัวนี้บ่ดูดน้ำ
อืม กรอบ แต่ไม่มีรสชาติ
กรอบยืด
รสชาติคือรสชาติอาหารที่เราทำนะคะทุกคน ใคร อยากกินก็ลองไปหากินกันได้นะคะ อร่อยอยู่ เบียร์ว่า มันกรอบกรอบกรุบกรุบดีนะ อร่อยนะคะ
อืม แซ่บ อืมผู้ใดต้องซื้อว่างูเขียว
บ่รู้อะ <laughs> มันเหมือนมั้ง
ผู้ใดหูบอกผมด้วยครับเด้อ บอกเพชรกะ บอกบ่ดื้อก็ขออภัยพี่น้อง
ผักงูเขียวหรือผักกงช่ายเนาะ
อืม มึงมากินหมกหุ่งนี่แหละ
เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก็เอาเมนูแปลกใหม่เนาะค่ะพี่น้องคะบ่เคยกินค่ะผักอันนี้ เขาเอิ่นว่าผักงูเขียวหรือผักก๊งฉ่ายนะคะทุกคนของจีนนะคะก็เอามาลองกินเบิ่งค่ะก็แซ่บของเพิ่นอยู่เนาะป๊าป๊าเนาะผู้ใดอยากลองกินก็ไปหา อ่า เบิ่งได้เด้อค่ะพี่น้องคะ อันนี้เบียร์ซื้อมาประมาณร้อยกรัมค่ะ
น้ำตาแตก
พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง
น้ำตาแตก
มื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ